เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะเราก็มาอยู่กันในเกม Line Rangers นะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ 27 แล้วนะครับผม ก็ ในวันพรุ่งนี้นะครับผมตอน 10 โมงนะ collabo อินุยาชากับยาชาฮิเมะนะครับผมก็จะไปแล้วนะก็คือวันที่ 28 นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมคือมันเนี่ยก็จะไปแล้วนะครับผมเหลืออีกแค่ 17 ชั่วโมงอะนะ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ตัวอินุยาฉะเลยนะคือแบบ ตัวอินุยาฉะผมที่อยากที่จะได้มันมามากๆเลยนะครับผมแต่ว่าคือสำหรับผมตอนนี้คือตัวโทวะคือผมก็ตัดใจไปแล้วไม่อยากได้แล้วนะครับผมเพราะว่าคือ นั่นแหละไม่อยากได้ครับผมไม่รู้จะเอามาทำอะไรด้วยส่วนหนึ่งนะก็ถ้าเกิดเอามาจริงๆก็คงจะเอาไปสลับเปลี่ยนตำแหน่งกับตัวริมุรุน่ะนะ ส่วนอินุยาฉะนี่คือเอามาก็ อาจจะไม่ได้เล่นแต่อาจจะเอามาเก็บแบบสวยๆเท่ๆเพราะว่าคืออินุยาฉะมันเท่ไงมันหล่อเท่ผมอยากได้มันมากเลยนะ ส่วนเกียร์นะครับผม ก็ เกียร์ผมก็ไม่สุ่มนะก็เพราะว่าคือผม เกียร์รอบนี้คือแบบต้องยอมรับเลยนะว่ามันออกยากมากนะครับผมคือแบบโคตรที่จะเกลือเลยนะผมก็เลยโอเค เกียร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมเกียร์รอบนี้ผมสุ่มไป600นะ สุ่มไป3ครั้งนะครับผมไม่ได้เลยตอนนี้ก็อย่างที่เห็น ผมมีเพชรอยู่ที่430เพชรนะครับผมก็จะไม่เปิด ผมจะเก็บเพชรเอาไว้นะครับผมเอาไปสะสมแล้วผมก็ จะเอาไปเปิดที่คือรอบ collabo เดือนเมษานะ แต่ว่าคือเกียร์ของจันทราผมจะไม่เปิดนะครับผมเพราะว่า ผมไม่อยากเปิดนะ ผมอยากเอาไป ลงกับที่ collabo นะถ้าเกิดรอบหน้าตัว collabo เนี่ยมันดีผมก็จะเปิดที่ collabo หมดเลย และแต่ถ้าเกิดรอบหน้าเกียร์มันดีกว่าตัวผมก็จะเอาลงที่เกียร์แต่ถ้าเกิดรอบหน้า มันเหมือนกับรอบเซซึนะกับโทวะเนี่ยก็คือตัวดีกับเกียร์ดีผมก็จะแบ่งเปิดนะครับผม แต่ถ้าเกิดรอบหน้ามันไม่มี อะไรที่ดีเลยนะครับผมก็จะเปิดแค่ตามความชอบนะก็คือเปิดที่ตัวเหมือนเดิมแหละนะ โอเคครับผมแต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นผมไม่มีตัวเลยสักใบนะ ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาทำการ เปิดอันนี้นะครับผม Ranger Pass นั่นเอง ผมก็จะเปิดทั้งหมด 9,830 ก็จริงๆมันต้องขึ้นหลักหมื่นนะแต่ว่า ผมเนี่ยพลาดก็คือไม่ได้ทำภารกิจไป หลายวันอยู่ 3-4 วันประมาณนั้นนะครับผมก็ Pass คือผมไม่เติมนะผมไม่เติมแล้วนะครับผมเพราะว่าคือไม่มีเงินเติมนะมันมีเรื่องที่ให้ผมต้องใช้เงินก็เลยไม่เติมแล้วก็อีกอย่างที่ผมเล็งเห็นว่าผมจะไม่เติมก็เพราะ skin ป้อม ครับผม skin ป้อมคือมันไม่ได้แบบว่ามีความหวือหวาที่แบบให้ผมต้องเติมอ่ะถ้าเกิดอย่างรอบตัวแฮปปี้หรือว่าตัวซิสเตอร์ไอริสอย่างเงี้ยคือมันแบบ มันมีความน่าสนใจคือแบบ มันมีความน่ารักอะอย่างซิสเตอร์ไอริสก็คือแบบมันน่ารักมากๆเลยนะผมก็เลยเลือกที่จะเติมไปโอเค ก็ มาดูกันนะครับผมว่าจะได้ตั๋วกาชากี่ใบนะก็ผมหวังนะครับผมหวังแค่อย่างน้อยออกมา2รอบก็พอก็คือ6ใบ1รอบอย่างน้อยก็1รอบก็มีได้เสียวนะครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้นะ ตู้ที่ผมจะเปิดนะครับผมจะเปิดเป็น ตู้นี้นะครับผมอินุยาฉะนั่นเองนะ ก็มาดูกันซิว่าจะได้หรือเปล่าจริงๆถ้าเกิดไม่ได้อินุยาฉะนะ เอาตัวอะไรมาก็ได้นะในเซตเนี่ยจะเป็นขี้เคียวคางโงเมะหรือว่าเซตโชมารูก็ได้นะ เพราะว่าคือชอบหมดเลยเพราะว่ามันเป็น collabo เก่าเนาะ โอเคไป กดกันเลย ออกไหมขนนก ตอนนี้คืออยากได้แค่เพชรกิวกับ ตัวกาชาแต่อยากได้ตัวกาชาเยอะมากกว่าอุ้ย อะไรกันเนี้ย ไปรอบที่2รอบที่3อีกแล้วเหรอ ขนนกมารอบ3รอบเลยนะ ไปรอบที่4ยังไงเพชรกิว รอบที่5คอนเทนต์มันจะได้ไหมเนี่ย มันจะได้ทำคอนเทนต์ไหมเนี่ย ไปโอ้โห ยังไงไปโอ้คัมภีร์โบราณ คือคัมภีร์โบราณเนี่ยเปอร์เซ็นต์ออกอยู่ที่ 3% นะ เอามาทำไม คัมภีร์โบราณผมไม่ต้องการนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะคัมภีร์โบราณเนี่ย มันคือ อะไรมันคืออะไร มันคือเอาไว้ที่เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนสลับ option ใช่ไหมคัมภีร์โบราณถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ มีอยู่ 3,000 ก็น่าจะใช่นะส่วนเขี้ยวเนี่ย เขี้ยวก็จะเอาเป็นไว้ up ใช่ไหม up สินะเดี๋ยวผมจำไม่ได้เดี๋ยวขอกดไปที่ อุปกรณ์แป๊บหนึ่ง สลับ option ใช่คัมภีร์โบราณเอาไว้เปลี่ยน option นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ คืออันนี้ถ้าเกิดจะมีจริงๆนะอยากให้มันเป็นเขี้ยวมากกว่าคัมภีร์โบราณนะเอาจริง ไป อีก10รอบโอ้โห2รอบติดเลย อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนะ 3% จริงเปล่าวะ ฮัลโหล 3% 2รอบที่ 6% แล้วนะ ไป50ขนนก ยังไงเหรียญ <sighs> จะไม่ออกจริงเด้ตัวกาชามา ไปตัวกาชาไม่มาว่ะ คือต้องบอกก่อนนะครับผมว่ารอบนี้เนี่ยผมใช้ดวงในการเปิดไปเนี่ย โอ้โห 15,000 รอบนี้เนี่ยผมใช้ดวงในการเปิดนะครับผมอยู่ที่ผมสุ่มไปแล้วทั้งหมดนะก็ ตัว2ครั้ง600เพชรแล้วก็เกียร์อีก3ครั้งก็คือ600เพชรก็ ผมเปิดไป 1,200 1,200เนี่ยอุ้ยมาแล้วโอเคอีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึง ผมเนี่ยเปิดไป 1,200ผมได้ตัวมาทั้งหมด2ตัวนะก็คือเซตซื้อนะ2ตัวเลยครับผมก็คือตกเท่ากับว่า1ตัว600 ruby นะครับผมซึ่งมันก็อยู่ในการคาดการณ์ของผมอยู่แล้วนะว่า อย่างนั้นผมน่าจะได้2ตัวโอเค โอเคโอเคต้องอย่างนี้สิอีกสักรอบไหม อีกสักรอบหรือเปล่าโอ้โหคัมภีร์โบราณ เดี๋ยวนะอันนี้มัน bug หรืออะไรทำไมมันไม่ reset เฮ้ยทำไมมันไม่ reset เอ้ยแล้วประวัติเดี๋ยวนะประวัติมันไม่ให้ดูแล้วเหรอ เอ๊ะเชื่อมต่อเครือข่ายเน็ตล่มเรียบร้อยครับ อ๋อโอเคเรียบร้อยแล้วก็ โอเคครับผมได้มา6ใบ มาลุ้นกันก็เมื่อกี้พูดต่อครับผมคือรอบนี้ผมได้ตัวเซสนามา2ตัวในการใช้ 1,200 ruby นะครับผมซึ่ง ดวงผมเนี่ยมันจะเป็นก็แบบว่าใช้600 ruby ในการสุ่มตัวแล้วก็จะได้ตัว collabo มา1ตัว แล้วก็ใช้เปิดเกียร์อีกนะครับผมอยู่ที่400 ruby จะได้มาอีก1ตัวนะครับผมคือดวงผมมันจะเป็นประมาณนี้นะก็คือแบบต้องมีการแลกเปลี่ยนประมาณนั้นนะก็รอบนี้เนี่ยผมไม่ได้แลกเปลี่ยนอะไรมาดูกันซิว่าจะมีโอกาสได้รุ้นตัวอินุยาชะบ้างหรือเปล่านะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะเปิดแค่ ID เดียวนะเพราะว่าอีก ID นึงเนี่ยคือ เข้าไม่ได้ครับผมคือไม่รู้มันเป็นอะไรนะอยู่ที่ลาด้วยแหละ ไป นี่นะเราจะทำให้รู้นะครับผมว่าเราอยากได้ตัวอินุยาชะมากเพียงใด คือทีมผมเนี่ยต้องการตัวธาตุน้ำเป็นแบบโคตรจะอยากได้นะครับผมเพราะว่าธาตุน้ำของผม นี่นะในเซต collabo ธาตุน้ำนะ เรียโมโรตัวเดียว คือแบบ โอ้โหแล้วคือธาตุน้ำในทีมของผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลย ธาตุน้ำอันนี้ใช้ได้ก็ริโมรุโคนี่บอสเค ตัวตลก เห็ดพิษ รถเข็นนี่ก็ใช้ได้ในหลีกล่างๆสตีฟเนี่ยใช้ใน วิ่งนะครับผมใช้ในวิ่งได้ดีมากตัวสตีฟนะแล้วก็ดาวินชีนะประมาณแค่นี้แหละที่มันแบบมันใช้ได้ซึ่งตัว damage มีไหมคือไม่มีเลย อันนี้พลังอันนี้ก็ไหวพริบนี่ก็ไหวพริบโอ้โหคือแบบ ย่ำแย่อ่ะอันนี้ยังไหวพริบนี่ก็ไหวพริบครับผมไม่มีว่องไวเลยสักตัวเดียว โอ้โห สุดจริงๆ ถ้าเกิด อินุยาฉะอินุยาฉะก็พลังเหมือนกันแต่ว่า damage ของมันเนี่ยโคตรจะแรงเลยครับผมดูดิและแถมมีการยกเลิกอมตะด้วยทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังอีกผมบอกเลยนะได้มาเนี่ยคือผมจะก็ไม่แน่ใจว่าจะเอา ใส่ทีมเปลี่ยนกับตัวอะไรดีแต่ก็น่าจะเดี๋ยวลองไปคิดดู เอาให้ได้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปคิดทีหลังนะ ไปสอ เดี๋ยวอะไรคือสออะไรคือสอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็สูตรของผมนะครับผมก็คือสูตรเดิมนะก็คือการเรียกชื่อนั่นเองนะครับผมมาดูกันซิว่าจะได้หรือเปล่าถ้าเกิดได้เนี่ยทุกคนสามารถเอาไปลองใช้ดูกันได้นะครับผมเผื่อทุกคนเนี่ยจะมีดวงกันบ้างนะ ไปขอตัว อิ นุ ยาชะไป ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูเวลาแล้วกันอะ ถ้าเกิดเวลาสวยเราอาจจะได้ตัวแบบว่าเวลาเลขสวยประมาณนั้นได้ไหมไม่ได้ โอ้โห 16 26นี่เลขก็สวยอยู่นะ16 26แต่มันไม่ได้สงสัยต้องเป็น16 16อ่ะ โอ้โหแล้วได้7ดาวด้วย เกลือไปครับผม ยังไงดี เปิดอีกดีหรือเปล่า ก็รอบนี้อยู่ที่400รูบี้ รอบหน้าผมก็เก็บได้อีก400ก็เป็น800รอบ collabo ก็ได้อีก400ก็เป็น 1,200 1,200เหรอใช้ไป300 1,200ลบ3ก็จะเหลืออยู่900 900ก็สุ่มได้3ครั้ง เอ๊ยยังไงดีเรา อ่ะ จัดสักรอบนึงแล้วกัน ไป มาทิ้งท้ายก่อนเอ๊ะหรือว่าจะไม่เอาดียังไงดี ลองเอาดวงไปทิ้งกับที่อันนี้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดอันนี้มี7ดาวมานะ ผมเปิด300เลยถ้าเกิดไม่มีก็คือไม่เปิดนะคะ ไปยังไง ยังไงโอ้โห1ดาวมา เอ้ย6ดาวมา2ตัวยังไงดี ดวงเรา ยังไงดีหรือว่าผมจะเอาไปเปิดเกียร์จันทราดีเพราะว่าเกียร์จันทรามันก็ค่อนข้างที่จะดีด้วยเหมือนกันนะ อ่ะผมเอาไปเก็บไว้ที่เกียร์จันทราก็แล้วกันนะแต่ก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดดีหรือเปล่าสำหรับเกียร์จันทรานะครับผมเพราะว่าคือจริงๆถ้าเกิดจะเปิดจริงๆนะผมอยากได้แบบ option เรื่องของตัว option ด้วยซึ่งตัวไหวพริบผมก็ไม่ค่อยจะมีก็มีแค่ เซซึนะ เบนิมารุแล้วก็ตัวริวอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็มีหิมะอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จริงๆคือเราไม่จำเป็นต้องใส่ตาม option ก็ได้นะคือเราแบบใส่ไม่ต้องตาม option ก็ได้แต่ว่าคือผมอยากได้ option เสริมด้วยไง โอเคครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นะก็ต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไปละบ๊ายบาย